โอเคครับตอนนี้ก็เติมน้ำมันลงไปหน่อยนะครับผม นี่มันผัดเองนะครับ
มันก็ใช้ เดือน มันไม่ได้
เรื่องดี มันมีชอบนี้นะโยน โอ้น้ำคน
ก็ใส่กระเทียมลงไปครับพอหมูสุกดีครับเพราะว่าที่เราใส่กระเทียมหลังเพราะว่ามันจะได้ กระเทียมไม่ไหม้ครับ กระเทียมมันไม่ขม ผัดให้กระเทียมสุกหน่อยครับแป๊บเดียวครับก็สุกแล้ว ตอนนี้ไฟแรงครับผม ดูไฟดูไฟ นี่ครับก็ใส่ ผักกาดดองลงไปครับผม
มีใช่เหรอ
ฮะ
ใช่
ใครใส่ก้อนผักกาดดองเลยน้อง
เวลานี้จะเกิดแล้วมันต้องไปจะก็ต้องหา
ใส่ผักกาดดองก่อนนะค่อยกดให้ทีหลังแป๊บเดียวแค่นั้น ผักกาดดองให้สักก่อนนะ เอาผักกาดดองให้ทุกคนไม่งั้นไข่มันไม่น่ากินแล้ว โอเคเริ่มน่ากินแล้วครับ เติมน้ำปลาหน่อยครับ เอานิดนึงน้ำปลานิดนึง น้ำตาล ผงอร่อยนิดนึง นี่ก็เราก็ใส่ไข่ครับ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไปสองฟองนะครับ แล้วก็ผัดครับผม ผัดไข่ให้เข้ากันนะครับ ไฟก็แรงนะครับตอนนี้ แต่ก็แรงไม่เท่าไฟแก๊สนะครับ เพราะว่าไฟไม้ฟืนมันจะไม่สม่ำเสมอ นี่ก็น่ากินมากครับ หอมมากครับ
กิน
ให้ชิมหน่อยนะครับ ชิมหน่อย เพิ่มมั้ง
ได้
ได้เหรอ อร่อยเหรอ อร่อยแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผม